ESE สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยฮะเราจะมานำเสนอเรื่องของ luck แล้วก็ lucky นั่นเองครับผมซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่า luck แปลว่าดวง lucky คือแบบดวงดีโชคดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมมาลองดูการใช้งานของมันกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่นำเสนอบทเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าหลายๆคนอาจจะใช้อันเนี้ยผิดนะครับก็เลยมาลองดูกันว่าเป็นยังไง อย่างเช่นคำที่หนึ่งที่เอามาให้ดูนะครับคือคำว่า good luck แปลว่าขอให้โชคดีนะ เป็นเหมือนการอวยพรชนิดหนึ่งแบบใครจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราอวยพรเขาว่าเฮ้ยขอให้โชคดีนะ ขอให้มันเป็นไปอย่างที่หวังนะ อะไรแบบเนี้ย อย่างเช่น A เขาพูดว่า I'm going to ask Stacy out on a date. I'm going to ask Stacy out on a date. ผมเนี่ยจะไป ขอ Stacy เขาออกเดทอะไรประมาณนี้ก็คือแบบจะชวนไปเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย2ต่อ2เป็นหนุ่มสาวชวนเที่ยวกันอารมณ์แบบออกเดทนะตามภาษาไทยเลย ตอนนี้B ก็บอกว่า good luck, I hope she says yes. เอาใหม่นะ Good luck, I hope she says yes. ก็เหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยขอให้โชคดีนะ ผมหวังว่าเขาจะตอบตกลงนะ ผมหวังว่าเขาจะไปเดทกับคุณนะ อะไรแบบเนี้ย สังเกตว่ามันเป็นการพูดในเชิงแบบ ขอให้อีกฝ่ายหนึ่งโชคดี ขอให้เขาสมหวังอะไรประมาณนี้ครับ โอเคเนาะ มาลองดูกันต่อไปกันคือคำว่า lucky you. Lucky you ก็คือโชคดีจริงๆเลยนะ แต่แบบอารมณ์เหมือนแบบ เราอิจฉาเขานิดๆนะฮะ เหมือนมีใครได้ดีแล้วเราแบบหุยแกนี่มันโชคดีจริงๆเลย แกได้สิ่งสิ่งนี้ฉันอยากได้บ้างจัง อะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่นในที่นี้ผมให้ตัวอย่างว่า I bought a raffle ticket and won 1,000 baht. I bought a raffle ticket and won 1,000 baht. คำว่า raffle ticket นี่อารมณ์เหมือนนึกถึงพวกลอตเตอรี่ครับที่มีตัวเลขแล้วแบบจับฉลาก random ตัวเลขแล้วถูกรางวัลอะไรประมาณนั้นนะ ก็เขาบอกว่าผมเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาใช่ไหมใบหนึ่งใช่ไหม และเขาก็ชนะใช่ไหม1,000 บาท B พอรู้ว่าเพื่อนชนะ 1,000 บาท B ก็บอกว่าหุย lucky you, lucky you ก็แบบเฮ้ยแกเนี่ยโชคดีจริงๆเลยอ่ะ อิจฉาจังอะไรประมาณนี้อยากได้บ้างจัง โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ความแตกต่างนะ เวลาเราจะพูด good luck คืออวยพรเนาะแบบขอให้เขาโชคดีใช่ปะ แต่ถ้าหากว่าเราพูด lucky you ก็โชคดีจริงๆเลยอิจฉาจังอะไรแบบนี้อยากได้บ้างจัง มันมีความรู้สึกของอิจฉานิดๆเนาะไม่ได้มันไม่ได้ระบุว่าเฮ้ยฉันอิจฉามากๆนะ แต่มันให้ความรู้สึกแนวนั้นว่าอยากได้บ้างอะไรแบบนี้อิจฉาจังอยากได้บ้างจัง lucky you โชคดีจริงๆเลย อะไรประมาณนี้ ส่วนประโยคสุดท้ายนะครับ ก็คือคำว่า you're in luck. You're in luck ก็คือคุณเนี่ยโชคดีพอดีเลยนะ อารมณ์ประมาณนี้ครับ you're in luck โชคดีพอดีพอดีเลย อย่างเช่นในที่นี้ผมบอกว่า I really need a beer. อยากดื่มเบียร์จัง นี่ก็เลยบอกว่า You're in luck, I have one left. เฮ้ย โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ย พอดีเหลือขวดสุดท้ายพอดี หรือเหลือขวดหนึ่งพอดี อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมครับ ซึ่งจะสื่อให้เข้าใจเห็นไหมว่า คนคนนึงบอกว่าเฮ้ยอยากได้สิ่งสิ่งนี้ อีกคนนึงบอกเฮ้ยโชคดีพอดีเลยเหลือเนี้ยพอดีหรือว่ามันมีอยู่พอดีเลย อะไรประมาณนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่ะความแตกต่างเนาะสำหรับคำว่า good luck ใช้อวยพร lucky you บอกว่าโชคดีจริง ๆ เลย อยากได้บ้างจังอะไรแบบนี้เหมือนอิจฉานิด ๆ กับอันสุดท้าย you're in luck คือโชคดีพอดีมันมีสิ่งสิ่งนี้พอดีอะไรประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ที่เท่านี้นะครับกับการใช้งานคำว่า luck หรือ lucky นะครับ ลองเลือกใช้ดูนะว่าเราอยู่สถานการณ์แบบไหน แล้วเราจะใช้มันยังไงดี วันนี้ Easy and Simple English ลาไปก่อนครับผม ภาษาอังกฤษง่ายๆแบบที่ทุกคนชอบเนาะ ภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม ค่อยๆฝึก ค่อยๆ ให้เวลากับมันนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะเก่งเอง สวัสดีครับ